เฮ้ย อะไรเนี่ย เมื่อกี้ยังเห็นอยู่เลย สงสัยจะตาฝาดแล้วมั้ง ครับท่าน ผมขับรถเข้ามาแล้วครับกำลังเข้าไปครับ ครับท่าน สวัสดีครับ เฮ้ย อะไรเนี่ย หายไปไหนเนี่ย เมื่อกี้ยังเห็นอยู่เลย สงสัยจะตาฝาดแล้วมั้ง ไม่น่านอนน้อยเลยเหรอ คุณหนู นี่สินะ ที่เขาบอกไม่ให้นอนดึก เฮ้ย คุณหนูจริงๆด้วย คุณหนูครับ คุณหนู คุณหนู คุณหนูอยู่ไหนครับ หายไปไหนแล้วเนี่ย ไวจริงๆเลย คุณหนู ไม่ต้องกลัวนะครับคุณหนู
อย่าเข้ามา
ไม่เป็นไรนะครับ ไม่ต้องกลัว ไว้ใจผมได้
อย่าเข้ามา ดอกไม้ สวยสวยเฟิร์นชอบดอกไม้
นี่คุณวา คุณบีม คุณดูแลลูกฉันภาษาอะไร ทำไมถึงปล่อยให้เรื่องแบบนี้เกิดขึ้นอีกแล้ว
เออ คุณหนูเขาไวมากเลยค่ะ พวกเราก็เลยคลาดสายตา
แต่ฉันจ้างพวกคุณมาดูแลลูกฉันโดยเฉพาะเลยนะ พวกคุณก็รู้ว่าเฟิร์นอาการไม่ค่อยดี คุณอย่าปล่อยปละละเลยสิ คุณบีม
บีมขอโทษจริงๆค่ะท่าน บีมจะระวังให้มากกว่านี้ วาก็ขอโทษด้วยนะคะ
เฮ้ย แล้วแบบนี้ฉันจะไปหาลูกฉันที่ไหนเนี่ย ยายเฟิร์นนะยายเฟิร์น
ขออนุญาตครับท่านประธาน
ว่าไงมิว
ผมพาคุณหนูมาส่งครับ
เฟิร์นหายไปไหนมาลูก แม่เป็นห่วงแทบแย่
สนุกสนุกเชื่อใจเชื่อใจ
จ้าเชื่อใจเชื่อใจ
พอดีผมเจอคุณหนูระหว่างทางนะครับ
เหรอขอบใจนะมิวดีนะที่ไม่เป็นอะไร
ปลอดภัยปลอดภัย
ดูสิเนี่ยเนื้อตัวมอมแมมไปหมดเลยคุณบีม
คะคุณท่าน
พาลูกฉันไปอาบน้ำอาบท่าหน่อยสิ
ได้ค่ะ
เดี๋ยวไปอาบน้ำนะลูกตัวจะได้หอมๆ
ไปไปเล่นน้ำเล่นน้ำ อาบน้ำตัวหอมอาบน้ำตัวหอม
เป็นแค่คนขับรถหัวสูงจังเลยนะ
สงสัยอยากจะรวยทางลัดละมั้งคะคุณวา
พวกคุณพูดเรื่องอะไรกันเหรอครับผมไม่เข้าใจ
ก็พูดถึงความเจ้าเล่ห์ของเธอไง อยากสบายทางลัดด้วยการจับคนบ้ามาทำเมีย ใช่ไหมล่ะ
ผมไม่เคยคิดอะไรแบบนั้นเลยนะครับทำไมพวกคุณถึงพูดจาไม่ให้เกียรติคุณหนูแบบนี้ล่ะครับ
ไม่ต้องมาโกหกคิดว่าฉันมองมุกตื้นๆของเธอไม่ออกหรอ
คุณวาคะตอนนั่งรถมาด้วยกัน2 ต่อ 2ไม่รู้ว่าทำอะไรไม่ดีไม่ร้ายกับคุณหนูไว้บ้างหรือเปล่าไม่รู้แต่คุณหนูก็คงไม่รู้เรื่องอะไรหรอกค่ะเพราะว่าสติไม่ดี
นั่นน่ะสิน่าสงสารคุณหนูจังเลยอ่ะ
ก็แล้วแต่พวกคุณจะคิดนะครับ ผมขอตัวก่อนนะครับผมมีงานต้องทำ
นี่กล้าเดินหนีฉันเหรอฉันยังพูดไม่จบเลยนะ
กล้าคิดเรื่องแบบนี้กับคุณหนูได้ยังไงนะ คุณหนู
คุณหนูคะได้เวลาทานยาแล้วค่ะ คุณหนูคะคุณหนู
คุณหนูคะ อย่าบอกนะว่าคุณหนูหนีไปอีกแล้ว
ไม่เป็นไรนะครับคุณหนูที่นี่ปลอดภัย
ปลอดภัย ปลอดภัย
ใช่ครับปลอดภัย
คนขับรถคนขับรถเห็น
คุณวาคุณบีม
ไม่เอาไม่กิน
นี่เธอแอบมาล่วงเกินคุณหนูอยู่นี่เหรอ
ร้ายนักนะ
มันไม่ใช่อย่างที่พวกคุณคิดนะครับ
ไม่ต้องมาแก้ตัวหลักฐานก็เห็นอยู่ทนโทษคุณวาคะคนแบบนี้ไว้ใจไม่ได้ไล่มันออกเลยค่ะ
เตรียมเก็บข้าวของเธอออกไปให้หมดฉันไล่เธอออก
ไม่ต้องไล่เขาออกหรอก
คุณท่าน
ท่านประธาน
ฉันไม่เคยเห็นลูกสาวฉันไว้ใจใครแบบนี้มาก่อน
แต่
ไม่ต้องแต่อะไรทั้งนั้น
ค่ะ
เดี๋ยวฉันจะไปต่างจังหวัดสัก2-3 วันฝากพวกเธอดูแลหนูเฟิร์นด้วยนะแล้วก็อย่าให้คลาดสายตากันอีกล่ะ
ค่ะท่าน คุณหนูคะได้เวลาทานยาแล้วค่ะ
ไม่เอาไม่กินไม่ชอบยา
กินเถอะค่ะคุณหนูจะได้หายไวๆ
ไม่เอาไม่กินไม่กิน
อย่าดื้อสิคะรีบกินเถอะค่ะไม่อยากหายหรือไงคะเอ้ากิน
ไม่เอาอย่านะอย่า
ทำอะไรคุณหนูอ่ะ คุณหนูเป็นอะไรหรือเปล่าครับ
ไม่เอาไม่กินกลัว
ก็พวกฉันเอายามาให้คุณหนูกินไง
เอายามาให้กิน แล้วทำไมคุณหนูกลัวขนาดนี้ล่ะครับ
ยาเป็นพิษ
นี่พวกคุณเอายาอะไรให้คุณหนูกิน นี่มันไม่ใช่ยาที่คุณหนูกินประจำนี่
เธอก็ฉลาดดีเหมือนกันนะ
หมายความว่ายังไงครับ
ก็หมายความว่า ยาที่เธอเห็นมันคือยากล่อมประสาทคุณหนูจะได้บ้าไปตลอดไง
นี่พวกคุณทำแบบนี้ทำไมครับ
ซื่อบื้อจังเลยเนาะ ถ้าไม่มีคุณหนู สมบัติทั้งหมดก็จะตกเป็นของฉัน เพราะท่านประธานรักฉันเหมือนฉันเป็นลูกคนหนึ่ง
แต่ไม่เห็นต้องทำกันถึงขนาดนี้เลยนี่ครับ
ช่วยไม่ได้ ก็ยายคุณหนูนี่อยากมาแย่งทุกอย่างไปจากฉันเอง
ตั้ม
ท่านประธาน
คุณท่าน
ฉันไม่คิดเลยนะว่าพวกเธอจะเป็นคนแบบนี้
ไหนท่านประธานบอกว่าจะไปต่างจังหวัดไงคะ
ถ้าฉันไปฉันจะได้เห็นท่าแท้ของพวกเธอเหรอ
กล้าคิดเรื่องแบบนี้กับคุณหนูได้ยังไงนะ คุณหนู คุณหนูมาอยู่ที่นี่ไม่ได้นะครับ เกิดอะไรขึ้นเหรอครับคุณหนู
กลัวกลัวไม่กินยายาน่ากลัว
ไม่ได้นะครับคุณหนู ถ้าคุณหนูไม่กินยา คุณหนูก็จะไม่หายนะครับ
ไม่ยาอันตรายเป็นพิษไม่กิน
ฮะเป็นพิษมันจะเป็นไปได้ยังไงเธอแน่ใจเหรอมิว
ผมก็ไม่ค่อยแน่ใจหรอกครับ แต่คุณหนูเป็นคนบอกด้วยตัวเองเลยนะครับ
แล้วตอนนี้คุณหนูอยู่ที่ไหน
ตอนนี้อยู่ในห้องผมครับ เขากลัวมากจนไม่กล้าออกไปไหนเลยครับ
ถ้าอย่างนั้นฉันฝากดูคุณหนูด้วยนะเดี๋ยวฉันตามลงไป
ท่านประธานคะพวกเราขอโทษค่ะ พวกเราไม่ได้ตั้งใจ
ใช่ค่ะคุณท่านพวกเราผิดไปแล้วค่ะ
ขอโทษเหรอไปขอโทษกับตำรวจเถอะเพราะฉันแจ้งความดำเนินคดีแล้ว
ตำรวจ อย่าเลยนะคะ พวกเราสำนึกผิดแล้วจริงๆค่ะ
ใช่ค่ะอย่าแจ้งตำรวจเลยนะคะพวกเราไม่อยากติดคุก เพราะคุณนั่นแหละคุณวาที่มาสั่งให้ฉันทำแบบนี้
ก็เพราะเธอไม่ใช่เหรอ ที่อยากได้ส่วนแบ่งจากฉันน่ะ
แค่เธอนะยิ้มแค่นั้นมันก็ทำให้คิดไปไกล ยิ้มแค่นั้นเธอก็ทำฉันใจละลาย ยิ้มแค่นี้ก็เก็บไปฝัน